วันนี้นะครับมาดูหนูหริ่งออกแบบไม่ดับไม่โดดนะครับ ใช้เทคนิคพิเศษนะครับหันหน้ามายิ้มหน่อย ไป สัก 3-4 รอบไป ได้แล้วเว้ยไป ไม่ต้องซิ่งขนาดนั้นแหมใจเย็นๆ วันนี้ครับ นางไม่ดับและไม่โดดแล้วนะครับ นางแม่นแล้วเกียร์ นี่ ได้แล้วแบบไม่ดับไม่โดดด้วยวันนี้ ว้าวเจ๋งเลย สุดยอด สุดยอดสุดยอด พอแล้วถอยไปไกลเกินเดินไม่ไหวแดดร้อน พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะจะได้รู้ว่าขับเองด้วยอ่ะ นี่ครับคนขับของเราเอาเลยออกแบบไม่ดับและไม่โดดนะวันนี้ครั้งที่2ของนาง ไป เหยียบคันเร่งไปเลยเฟี้ยวๆเลย ดูเสียงซะก่อน รุ่นเลดี้รออยู่เดี๋ยวรอฝึกสักปีหนึ่งก่อนเอาให้เก่ง ครับ